สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งจี๋กุ๊กนะเจ้า หรือดอกกุ๊กเนาะ ใส่จั๊กจั่นนะเจ้า แล้วก็ใส่ชะอมแหมน้อยนึ่งนะเจ้า ในส่วนของจั๊กจั่นนี่เฮาก็มาเด็ดมาใส่ปีกแหก่อนนะเจ้า กิ๋นบ่ได้แล้วมันติดคอนะเจ้า ดอกกุ๊กก็มาแกะกาบแข็งๆ ออกนะ เหลือแต่เกสรอ่อนๆ นะเจ้า ถ้าดอกใหญ่เกินไปเฮาก็ผ่าครึ่งนะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแก๋งก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีกระเทียม หอมแดง กะปินะเจ้า พริกแห้งตามลงไปนะเจ้า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวเฮาก็ไปหน้าเตานะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาทั้งหมดนะเจ้า ขาวจ๊อดล็อตและดอกกุ๊กนะเจ้า ไปหน้าเตาเลยนะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไป เครื่องแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยน้ำปลาฮ้าสัก 2 ช้อนโต๊ะเนาะ น้ำเดือดบ่ลอดบ่ลอดก็ใส่ดอกกุ๊กลงไป ตามด้วยจั๊กจั่นนะเจ้า ตั้งทิ้งไว้หื้อดอกกุ๊กสุกเปื่อยหื้อก่อนนะเจ้า ก็ชะอมค่อยตามทีหลังนะเจ้า ดอกกุ๊กมีรสชาติมันนะเจ้า แล้วก็บ่เผ็ดนะเจ้า มีกลิ่นหอมเฉพาะนะเจ้า กลิ่นหอมเหมือนดอกข่านะเจ้า แต่รสชาติบ่เผ็ดนะเจ้า ชะอมใส่ลงไปนะเจ้า รอชะอมสุกสักกำนึ่งก็มาชิมรสชิมชาติเนาะ จ๋างหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จ๋างหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แก๋งดอกกุ๊กใส่จั๊กจั่นแล้วก็ใส่ชะอมตวยเจ้า